วางยาวๆมา ตรงนี้โอ้โหเอาบอลลงได้ตวัดยิงด้วยซ้ายติดบล็อกแล้วสาม แล้วแหวกหนีมาโอ้โหสวยเลยครับตรงนี้แล้วเปิดยัดมาต้องปัดทิ้งก่อนตรงนี้ แหวกมาตรงนี้เอาครับ ได้ด้วยครับแล้วเชงกันสวยเติมมาครับฝั่งขวา แล้วเข้าซ้ายตรงนี้ขอลองเองโอ้โหต้อง สกัดทิ้งไม่ได้เปรียบเลยครับ แหวกหนีมาสวยครับพลิ้วหนีมาหนึ่งด่านแล้วสับหลอก เอาจะพยายามจะไปเองได้ด้วยครับ จังหวะด้วยครับนำห่าง 2-0 ครับ ใช้พื้นที่คุ้มครับนักเตะของครูประชาสรรค์แล้วแหวกมาตรงนี้ครับโอ้โหลูกเก่งเขาเลยครับสับแล้วจ่ายตรงนี้ ไหลกันมาทีก็เป็นประตูที่3เลยครับ โอ้โหสเต็ปนี้มันฟุตซอลชัดๆครับ ทั้งคลึงทั้งสับเนี่ยมาดูอีกทีครับ ทำชิงให้เพื่อนตรงนี้ก็โอ้โหไหลกลับมานี่ แปด้วยขวาเข้าไปโล่งๆครับ 3-0 ครับ ครูประชาสรรค์ สูสีจริงๆครับ เป็นเกมของเยาวชนขุนศึก มาตรงนี้โดนตัดได้แล้วสวนมาทางนี้เพื่อนขออยู่ไม่ได้จ่ายแล้วโอ้โหจ่ายตรงนี้ย้อนหลังไปนิดนึงครับ แต่ยัง อ้าวแล้วหลุดตรงนี้ ตวัดกับไม้แบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ ทำสำเร็จจนได้ครับครูประชาสรรค์ สำเร็จจนได้ครับครูประชาสรรค์เอครับ 1-0 ครับ เนียบจังหวะเหม่อไปนิดนึงครับแล้วโอ้โหโล่งเลยตรงนั้นครับ แล้วคัดกลับมาตรงนี้โอ้โหแปรสวนตัวเข้าไปเลยครับ1 ประตู แล้วยกตรงนี้โอ้โหเนี่ยครับ โอ้แต่ยากไปแล้วครับตรงนั้นครับโอ้โหแต่เอาตัวรอดได้ดีครับ โหม่งมาก่อนตรงนี้ แล้ว โอ้คนนี้ดูสเต็ปครับโอ้โหดูสิครับ ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่า เก่งฟุตซอลกันทุกคนแน่นอนครับดูจากสเต็ปแล้วพลิ้วหนีมาได้2คนกดด้วยซ้ายโอ้โห บอลนี่ แทงมาตรงนี้เอาแล้วครับมีโอ้โห บอลไปชนเสาอีก ลากมาเองโอ้โหได้ด้วยครับนี่คนนี้ครับ น่าจับตามองครับดูสเต็ปดิโอ้โหแล้วจ่ายสวยไหมโอ้โหผู้รักษาประตู
เจ้านี้โดนเสียบล้มลงไปครับ แล้วโดน
0ครับ บรรหารแจ่มใสวิทยา 1B ขึ้นนำแล้วครับ โอ้โห ตามหน้าเสือครับบรรหาร ผิวหนีมาได้แล้วจ่ายเพื่อนตรงนี้ ดีดมาตรงนี้ โอ้โหบอลลงครับดูครับ แล้ว บุกต่อแล้วครับ แล้วตกนี้มาสวยครับเอาแล้วเข้าเลี้ยวขวายิงโอ้โห ติดคนต่อไปของครูประชาสรรเอครับผู้เล่นหมายเลข5ครับ ทิติวุฒิพันรัตน์ครับ ยิงเพื่อขึ้นนำแล้วกดตรงนี้เอ้า โอ้โหไปติดเซฟอะครับ